วันนี้อากาศดีค่ะ มีแดดมั่งบางครั้ง อากาศสดชื่นมากค่ะวันนี้ ไปเก็บเห็ดมาค่ะ นี่กะไปเก็บเห็ดมา ยุงมันเยอะมาก และป่าที่นี่มันไม่ค่อยสะอาดค่ะ มันรก เอามาต้มนะคะ เอาแช่ช่องแข็งไว้ ตอนนี้ 5 โมงครึ่งนะคะ จะออกไปพายนิดหน่อย เห็นอากาศมันดี 5 โมงครึ่งค่ะ ไม่มีตากล้อง ตากล้องประจำตัวก็มือสั่น นางจะออกไปตกปลา เห็นเราออกมาพาย แกก็จะไปตกปลา เสียงเงียบมากนะคะ เครื่อง ความใสของน้ำนะคะ นางตกปลาแซลมอนค่ะ มีเบ็ดอยู่สองคัน มีเบ็ดอยู่สองคัน หงส์เขาค่ะ หญ้าใต้น้ำ สวยมาก ยังมีชีวิตอยู่นะคะเนี่ย มองเห็นปลาเลยนะ ถ้าปลามันมาซ่อนอยู่ตรงเนี้ย นี่หินก้อนหนึ่งค่ะ ไหมคะทุกคนเนี่ย ไหมคะทุกคนเนี่ย สัตว์ป่าออกมาดื่มน้ำค่ะ เหมือนหมาป่า มันจ้องเราอยู่ค่ะ ปลาเยอะมากนะคะ ปลาตัวเล็กๆ ขึ้นมาแล้วค่ะ ไม่ได้ปลา แต่ได้ถ่ายปลาใต้น้ำ ทุ่มครึ่งนะคะ พรุ่งนี้เขาบอกว่า แดดจะออกร้อน ตอนนี้กำลังพอดี นางมาปิดหน้าต่างค่ะ เปิดหน้าต่างไว้ จะ 3 ทุ่มแล้วนะคะ เขาพาลูกเขาไปนั่งเรือเล่น ตอนนี้ 8 โมงเช้าค่ะ ให้ดูอากาศวันนี้ที่เขาพยากรณ์ไว้ เห็นไหมคะแดด จากห้องนอนนะคะ เขาบอกว่าแดดออกร้อน แต่ก็มีลมนะคะ เห็นดอกไม้ สุดยอดบรรยากาศนะคะทุกคน มีความสุขไปด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ